สวัสดีค่ะ หากคุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าไพ่นิมิตจิตติกำลังสื่อสารกับตัวคุณ ถ้าหากคุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบของคุณ คุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไพ่นิมิตจิตติอยากบอกคุณว่า ไม่ว่าขณะนี้คุณกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสสักแค่ไหน มันกำลังถึงเวลาที่จะสิ้นสุดลงแล้ว มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ปัญหากำลังจะถูกแก้ไข โอกาสกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ เพราะการประพฤติปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมของตัวคุณ มันกำลังส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หากคุณต้องการความช่วยเหลือ ต้องการแก้ไขปัญหา คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลที่คุณนับถือ อาจจะเป็นคำแนะนำ ชี้แนะแนวทาง หรือเขาเข้ามาช่วยคุณแก้ไขปัญหา เพียงคุณต้องกล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอก คุณต้องแสดงความมุ่งมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น แล้วคุณจะผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างดีค่ะ ขอให้คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ สามารถผ่านพ้นความยากลำบาก หรือปัญหาต่างๆไปให้ได้นะคะ และขอให้คุณโชคดี หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึก และติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอความสุขจงมีอยู่กับคุณตลอดไป แล้วเจอกันใหม่ค่ะ